สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน พบกับผมหมออั้มญาณเทพนะครับ วันนี้ผมจะมาทำนายดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีมีนครับ ราศีมีนก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง นะครับ เมษายนครับ มาดูกันครับว่าชาวราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง จะเป็นอย่างไรบ้าง ดีหรือไม่ดีอย่างไร รับชมได้เลยครับคนที่เกิดในราศีมีนนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะครับ ดวงการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีมีนเนี่ยนะครับ ได้ไพ่ใบนี้ การเงินนะครับ ติดขัดมีปัญหา อาจจะต้องทนแบกรับหนี้สินติดค้างติดตัว ชาวราศีมีนนะครับ ยังจำเป็นต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองให้มาก อย่าไปให้ใครยืมตังค์ อย่าไปค้ำประกันใคร ไม่อย่างนั้นจะต้องมีภาระที่ต้องแบกรับแทนเขาครับ ดวงการเงินของชาวราศีมีนในปี หกสี่ ยังไม่ดีครับหาโอกาสนะครับ ไปทำบุญด้วยการนะครับ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ ให้รอดพ้นจากความตายนะครับ ทำบุญกับผู้ผู้ใช้แรงงานนะครับ แล้วก็อธิษฐานขอเรื่องการเงิน ให้การเงินที่ติดขัดหนี้สินหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาทางการเงินของเราเนี่ยนะครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ เริ่มต้นปีนะครับ และตลอดทั้งปีอาจจะไม่ค่อยดี ยังไม่เป็นอย่างใจนักนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อย สู้นะครับอ่ะไปทำบุญเสริมดวงในการปล่อยสัตว์อธิษฐานขอเรื่องการเงินนะครับ ก็จะผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปได้นะครับ ต่อไปถ้าเป็นการงานล่ะนะครับ ของชาวราศีมีนนะครับ ในปี หกสี่ ดวงการงานนะครับ ได้ไพ่ใบนี้การงานก็ไม่ดีเลยครับนะ อยากออกก็ออกไม่ได้ต้องทนอยู่ ทนอยู่อย่างไม่มีความสุข การทำงานการค้าการขายของชาวราศีมีนเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยยังไม่เป็นอย่างใจคิด อาจจะไม่ได้ตามเป้าตามยอดที่ตั้งไว้ ต้องสู้จึงจะชนะ และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องอดทนนะครับ คนหางานยังได้งานที่ไม่ตรงใจนะครับ และอาจจะหางานได้ยากหน่อย คนทำงานอยู่แล้วนะครับ เหนื่อยอึดอัดเบื่อ อยากไปไปไม่ได้ การค้าการขายนะครับ คงที่คงตัวไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่ ลองทำบุญนะครับ กับเด็กๆนะครับ ทำบุญบ้านเด็กกำพร้า อธิษฐานขอเรื่องการงานนะครับ ก็จะช่วยทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยมีดวงที่ดีขึ้นต่อไปถ้าเป็นความรักล่ะครับ ชาวราศีมีนในปี หกสี่ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงความรักเป็นแบบนี้ครับ อืม ดวงความรักก็ดับก็บอดอีกครับ คนโสดนะครับ ยังโสดต่อไป คบได้แป๊บเดียวก็เลิก คนเป็นแฟนกันมีโอกาสทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเลิกกันนะครับ ส่วนคนที่เป็นสามีภรรยากันอาจจะไม่เข้าใจกันทะเลาะกันเลิกกันได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคนที่เกิดในราศีมีนปี หกสี่ การเงินก็แย่ การงานก็แย่ ความรักก็แย่ แย่หมดเลยนะครับ แต่ถ้าจะเสริมดวงความรักเนี่ย การปฏิบัติตัวก็คือรักเข้าใจกันซื่อสัตย์กันมีอะไรหันหน้ามาคุยกันให้อภัยกันนะครับ และที่สำคัญก็คือนะครับ ทำบุญร่วมกันบ่อยๆโดยเฉพาะไปเติมน้ำมันตะเกียงซื้อธูปและเทียนไปถวายพระเป็นคู่กันนะครับจะได้มีบุญมีกุศลนะครับมาช่วยหนุนนำดวงความรักให้ดีขึ้นครับต่อไปนะครับชาวราศีมีนถ้าเป็นเรื่องสุขภาพภาพรวมเป็นแบบไหนนะครับได้ไพ่ใบนี้ครับภาพรวมก็ไม่ค่อยดีอีกนะครับนะ โรคเรื้อรังอาจจะมีนะครับโรคเจ็บปวดนะครับที่เกิดขึ้นใหญ่ๆก็อาจจะมีด้วยนะครับชาวราศีมีนเหมือนดวงไม่ดีเลยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สุขภาพต้องระวังเรื่องระบบทางเดินหัวใจทางเดินหายใจจะสัมพันธ์เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหัวใจความดันโลหิตนะครับโรคเลือดที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคือคนที่เกิดในราศีมีนปีหกสี่เนี่ยทำบุญเยอะๆนะครับแล้วก็ระวังตัวเยอะๆนะครับและให้ทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์เพื่อเป็นการเสริมดวงสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับต่อไปล่ะมีโชคลาภไหมล่ะการเงินก็ไม่ดีการงานก็ไม่ดีความรักก็ไม่ดีสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วโชคลาภมีไหมได้ไพ่ใบนี้นะครับโชคลาภนะครับได้ไพ่แบบนี้ก็คือว่า มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับพอจะถูกก็เฉียดไปเฉียดมายังไม่ค่อยดีนะครับผู้หญิงคนไหนที่ติดขัดในเรื่องของเคยแท้งลูกมาทำแท้งมานะครับทำบุญอุทิศบุญให้ลูกด้วยนะครับลูกคนไหนนะครับที่ดื้อกับพ่อกับแม่นะครับไม่เคยกราบเท้าล้างเท้าขอขมาอโหสิกรรม ไปกราบเท้าล้างเท้าขอขมาอโหสิกรรมเพื่อพลิกชีวิตให้มีโชคลาภที่ดีมีการเงินมีการงานที่ดีขึ้นมาได้นะครับอ่ะลองทำบุญแบบนี้ขอพรคุณพ่อคุณแม่นะทำบุญให้กับเด็กที่แท้งไปนะก็จะทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้บ้างนะครับและถ้าจะซื้อหวยซื้อเกี่ยวกับทะเบียนรถได้ไหม ทะเบียนรถได้เงินนะครับลองตามทะเบียนรถตัวเองหรือรถที่นั่งบ่อยๆนะครับถ้าไม่มีรถส่วนตัวก็ซื้อรถเมล์รถแท็กซี่ที่เรานั่งนะครับอ่ะถ้าเป็นนะครับบ้านเลขที่ล่ะได้ไหมบ้านเลขที่ก็ได้ด้วยนะครับนะทะเบียนรถมีโอกาสได้เงินสูงมากบ้านเลขที่รองลงมาครับแล้วถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ล่ะเบอร์โทรศัพท์ก็มีโอกาสได้นะครับมีโอกาสออกนะและถ้าสมมติว่าถ้าจะซื้อตามนะครับเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดอายุของเราได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆนะครับซื้อเกี่ยวกับทะเบียนรถบ้านเลขที่นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เลขที่เกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดของเราไม่รู้จะซื้ออะไรก็ซื้อแค่นี้นะครับซื้อตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีโชคนะครับอ่ะคนที่เกิดนะครับในราศีมีนเนี่ย เริ่มจะมีดีนิดนึงก็คือเริ่มจะมีโชคบ้างแต่ว่าภาพรวมดวงการเงินการงานความรักสุขภาพไม่ดีอ่ะถ้าไม่ดีแล้วไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนดีล่ะที่คุ้มครองเราในปีหน้านะครับเป็นเทพผู้หญิงใส่ชุดสีแดงนะครับนะก็จะมีอยู่สององค์นะครับองค์แรกนะครับก็คือพระแม่อุมานะครับองค์ที่สองนะครับก็เป็นพระแม่ลักษมี และเทพที่อยู่ในน้ำก็คือองค์พญานาคลองขอพรนะครับพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีองค์พญานาคนะครับสำหรับชาวราศีมีนในปีหกสี่นะครับและนะครับไปภาคเหนือดีไหมไปทำบุญที่ภาคเหนือดีไหม ไปทำบุญที่ภาคเหนือนะครับก็จะช่วยทำให้ความเครียดนะครับหรือเรื่องปัญหารักซ้อนมือที่สามอ่ะออกไปจากชีวิตถ้าไปทำบุญภาคใต้ล่ะเป็นยังไงบ้างไปทำบุญภาคใต้ก็คือเอาความเครียดออกไปจากชีวิตเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ขอในเรื่องของการเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัยภัยตะวันออกล่ะถ้าไปขอพรภาคตะวันออกล่ะก็นะครับไปขอให้ความเครียดนะครับหรือเรื่องเดือดร้อนในชีวิตเนี่ยมันจางหายไปนะครับและถ้าไปภาคตะวันตกไปขอเรื่องอะไรดีนะครับภาคตะวันตกนะครับขอการโดดเด่นขอความเป็นที่หนึ่งนะครับการเจริญก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นที่รักที่เมตตาที่อุปถัมภ์ทำอะไรก็มีแต่คนนะครับคอยจับจ้องคอยช่วยเหลือแบบนี้นะครับไปขอพรได้และถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลล่ะนะครับอันนี้นะครับขอให้ชีวิตของเราไม่ติดขัดอีกต่อไปทำอะไรก็สะดวกสบายนะครับอ่ะไปทำบุญทุกที่ได้หมดนะครับก็เน้นกรุงเทพปริมณฑลนะครับแล้วก็ไปภาคตะวันตกได้นะครับภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกก็ไปขอให้ความไม่สบายใจความทุกข์ความเครียดเรื่องที่เดือดร้อนนะครับที่เราประสบอยู่ในปีหกสามเข้าหกสี่ทั้งปีเนี่ยนะครับมันหายคลายถอนด้วยบุญด้วยกุศลนะครับและนี่ก็คือการทำนายดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีมีนนะครับใครที่เกิดในราศีมีนดวงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นนะครับทำใจให้เข้มแข็งนะครับและปฏิบัติตัวนะครับให้ถูกให้ควรและสำคัญที่สุดก็คือสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมทำบุญทำกุศลตามที่แนะนำมาแล้วจากร้ายจะกลายเป็นดีครับขออวยพรให้ชาวราศีมีนในปีหกสี่นะครับผ่านพ้นทุกวิกฤตการณ์ไปได้และมีดวงที่ดีนะครับด้วยความตั้งใจของตัวคุณด้วยบุญด้วยบารมีและปาฏิหาริย์ครับเดี๋ยวพบกันนะครับในราศีเมษนะครับ